สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มา วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องการลดน้ำหนัก <laughs> เพราะเราหิวมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่แอด จากงานปาร์ตี้เมื่อวานนี้เอง ดูชามซะก่อน ชามเบ้อเร่อเลย ชามใหญ่มาก แล้วก็ใส่พริกน้ำส้มเยอะเพียบ วันนี้เราจะไม่พูดถึงการลดน้ำหนัก เพราะว่าชามนี้เท่ากับเฝอสองชาม อร่อย กินกี่ครั้งก็อร่อย ทำก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่มาก เมื่อวานสนุกมาก อร่อย กินก๋วยเตี๋ยว อร่อยกว่าเส้นใหญ่นะ อร่อยกว่าร้านเส้นใหญ่ในซานฟรานอีก ก๋วยเตี๋ยวแม่แอด ใครมีปาตงปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะ สั่งเป็นหม้อๆ ไปเลย ตั้งหม้อลวก หรือจะจ้างแม่แอดไปลวกให้อีกก็ได้ <laughs> บริการ บริการ อร่อยมาก เส้นหมี่ มีตับด้วย นี่ตับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ พริก อยากกินเผ็ด เอาพริกมาแกล้ม หน้าร้อนๆ เนอ ไม่ใช่หน้าร้อน หน้าหนาวๆ เงี้ยเนาะ ซดน้ำ ใครมีงานปาตงปาร์ตี้ก็สั่งได้เลย แม่แอดรับทำ catering ทำอะไร อาหารนะ อาหารไทย อร่อยจริง เมื่อวานกินกัน โอ้โห สนุกมาก แล้วเมื่อวานก็ได้เจอน้องแป๋ว เอ้ย ไม่ใช่น้องแป๋ว แป๋วด้วย รุ่นเดียวกัน เจอกันครั้งแรก แป๋วน่ารักมาก ฉุนพริกขึ้นจมูก แล้วเจอเพื่อนอีกหลายๆ คน มีความสุขเมื่อวาน แฮปปี้ ทำงานเหนื่อยเนาะ ได้ไปเจอเพื่อน ได้ไปสังสรรค์อะไรเงี้ยก็แฮปปี้ แม่ไปดื่มไวน์กันน้อย คนละครึ่งขวด หมดนะ ขวด เปิดไวน์ขวดหนึ่งสองคนกินหมดเลย กำลังดี เส้น หาถั่วงอก หาผัก ถั่วงอกหาย มีแต่เส้น อร่อย เพิ่งไปทำหมอฟันมา ไปทำฟัน ไปใส่รีเทนเนอร์ข้างบนแล้วข้างล่างยังไม่เสร็จ ข้างล่างต้องไปเอาอีกอาทิตย์หน้า ไปใส่อาทิตย์หน้า เมื่อวานแพทกินก๋วยเตี๋ยวไปสามชามเพื่อนๆ ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ลืมขาตั้งกล้อง เป็นอะไรที่แบบ เพราะเมื่อเช้ารีบ ก็นั่งคุยกับพี่ดานะ พี่ดามาถึงก่อน นั่งคุยกันไปคุยกันมา ก็เตรียมของเตรียมอะไรมาแล้ว เสร็จแล้วลืมหยิบขาตั้งกล้องไป น้ำร้อน <laughs> ก๋วยเตี๋ยว เมื่อวานแพทห่อมาสองชุด ให้สามีกินชุดหนึ่ง ตัวเองกินชุดหนึ่ง KEVIN ไม่กิน KEVIN ไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ อร่อย น้ำเข้มข้นมาก ดู อยากกินเผ็ดก็พริกมาใส่อีกนะ พริกหลังบ้าน ปลูกไว้หลังบ้าน ต้นหลังบ้าน เผ็ด เผ็ดใช้ได้เหรอ เดี๋ยววันเสาร์พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะไปซานฟรานกันอีกนะเพื่อนๆ ไปซานฟราน ไปเที่ยวงาน Chinese New Year ที่ในไชน่าทาวน์ ในซานฟราน ในซานฟรานไชน่าทาวน์ใหญ่มาก จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ สามีไม่ไป <coughs> สามีต้องทำงาน ชวนแล้วก็ไม่ไปหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่ชอบเข้าในซานฟราน แพทชวนสามีไปเที่ยวในซานฟรานหลายรอบแล้ว ชวนไปตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆ ก็ไม่ไป ชวนยังไงก็ไม่เข้าไป ก็เลยไม่ชวนแล้ว เลิกชวน <laughs> แกไม่ชอบเข้าไปในที่คนเยอะๆ แกอึดอัดแก คุณสามีแพทอะ ลูกชิ้น กินได้ คุ้มค่า หายอยากอ่ะ ดูเลย ลวกปาก พรุ่งนี้ก็วันที่ 2 พรุ่งนี้วันที่ 2 วันที่ 2 ที่ 3 เสาร์อาทิตย์ เดือนกุมภานี่แหละ เขามีงานที่ไชน่าทาวน์ในซานฟราน เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ดู ไปหาถ่ายของกินมาให้ ไปดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง เขาทำอะไรกันบ้างในซานฟราน งานปีใหม่เขาอะมีอะไรบ้าง โอ้ มันร้อนอะ โอ้ยนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันร้อน น้ำมันร้อน ในรอบกี่ปี อยู่นี่มา 7 ปีแล้ว ยังไม่เคยเข้าไปเที่ยวในดาวน์ทาวน์ในไชน่าทาวน์ในซานฟราน พรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกค่ะ ไปกันหลายคนอยู่นะ น้อยก็ไป แป๋วสามี พี่ดาสามี พี่คิม แพท พงษ์ ไอ้อ้อ ประมาณ 10 คนได้ ประมาณ 10 คน เป็นกรุ๊ปที่ใหญ่มาก <laughs> เพราะไปกันเยอะ มีตับ โอ้ หล่นหล่นหล่น ตับ กินตับใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีเหมือนกันนะ อันนี้เนื้อ หยุด 3 วันก็เหมือนไม่หยุด วันนี้ก็วิ่งซื้อของหาหมอฟัน เมื่อวานไปกินข้าวบ้านเพื่อน หยุดพฤหัส ศุกร์ เสาร์ วันพฤหัสเนี่ยเป็นวันของเพื่อนเลย จะต้องมีปาร์ตี้ทุกวันพฤหัส คือเป็นวันของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเขาก็จะนัดกันพฤหัสมาเจอกัน พฤหัสอะ เหมือนแพทพูดผิดอยู่ พฤหัสอะ พฤหัสเนี่ยก็เป็นวันของเพื่อนๆ วันศุกร์เป็นวันหมอฟัน เป็นวันของหมอ หมออะไรทุกอย่างแล้วกัน นัดวันศุกร์ พฤหัสวันของเพื่อนๆ วันศุกร์วันของหมอ สารพัดหมอ ไม่รู้หมออะไรบ้าง สารพัดหมอนัดวันศุกร์ วันเสาร์เป็นวันของครอบครัว ก็จะมีเวลาให้สามีให้ลูก พรุ่งนี้วันเสาร์ ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เพราะสามีไปทำงาน ขออนุญาตสามีแล้ว ขอไปเที่ยววันเสาร์ แกบอกโอเค เพราะแกก็ไปทำงานเหมือนกัน ไม่อยู่บ้าน เคเว่น ชวนเคเว่นไปแล้ว เคเว่นไม่ไป เคเว่นบอก I am okay ว่ะ คือไม่ไปนั่นเอง คือเขาอยู่ที่นี่ดีแล้ว ไม่อยากไปไหน เริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆ อร่อยมาก ต้องมีส้มล้างปาก ไปคอสโก้ ซื้อส้มมา นี่ส้ม หมดเนี่ย 5 เหรียญ 99 ที่คอสโก้ มาชิมกันว่าจะหวานไหม กินของคาวแล้วต้องกินผลไม้ล้างปาก สีสวยเนาะ น่าไปไหว้ เปรี้ยว เออ อร่อย เปรี้ยวมาก ไปแล้วจ้าเพื่อน ไว้จะเก็บบรรยากาศที่ไชน่าทาวน์ในซานฟรานมาให้ดูนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง บ๊ายบาย